ราคาทองคำเดินหน้าทำ all time high gold spot พุ่งแตะ 3,015 ดอลลาร์ ทองคำไทยจ่อแตะ 48,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ 18 มีนาคม GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆของเรานะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นแล้วครับ ราคาทองคำพุ่งทะลุกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot ต้องมาดูว่าแนวต้านตรงแถว 48,000 ตรงแถว 3,050 ดอลลาร์จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามาดูการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 16 ดอลลาร์ แต่ว่ายังไม่ถึง high เดิมนะครับที่ 3,004 ดอลลาร์ แต่ว่าเช้านี้ราคาได้พุ่งทะลุไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปทำจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่ที่ 3,015 ดอลลาร์ ต้องมารอดูแล้วครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ทั้งนี้ gold spot ได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอนะครับ โดยเฉพาะยอดค้าปลีกเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่มขึ้นมาแค่ 0.2% นะครับ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นจากมาตรการภาษีศุลกากรและก็การเลิกจ้างพนักงานของรัฐบาลกลางนะครับ ขณะที่ความร้อนแรงที่จะต้องจับตามองใกล้ชิดก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่สหรัฐได้โจมตีกลุ่มกบฏฮูตีในประเทศเยเมนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเริ่มแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ทางประธานาธิบดีทรัมป์ยังขู่เลยว่าห้ามอิหร่านเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าไม่งั้นการสู้รบอาจจะมีการขยายวงกว้างได้นะครับ ขณะที่การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเองนะครับ วันนี้ก็จะมีการเจรจากันระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ต้องมาดูกันว่าทางรัสเซียจะยอมรับข้อเสนอการหยุดยิงเป็นเวลา 30 วันที่ทางสหรัฐเสนอไปหรือไม่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ทางสหรัฐก็ได้มีการเจรจากับทางยูเครนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งประเด็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยถือเป็นประเด็นเปราะบางมากนะครับ แล้วก็จะเป็นประเด็นสำคัญด้วยที่จะส่งผลต่อให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นหรือว่าพักตัวลงมานะครับ เรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางอินเตอร์โกลด์บอกว่าราคา gold spot ปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน 3,000 ดอลลาร์ก่อนทำ all time high ใหม่เลขครั้งนึงนะครับท่ามกลางปัจจัยความไม่แน่นอนของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ทั้งนี้ในทางเทคนิคระยะสั้นราคาทองคำไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าอาจจะปรับขึ้นได้อีกระยะหนึ่งนะครับ ก่อนจะมีการปรับฐานโดยให้แนวรับที่ 2,890 ดอลลาร์ หรือว่า 46,500 บาทนะครับ ด้านฮัวเซ็งเฮงมองว่าให้จับตาบริเวณแนวต้าน 3,400 ดอลลาร์นะครับ หากทะลุขึ้นไปได้ก็ให้ซื้อตามหรือ follow buy นะครับ หรือว่ารอเปิดสถานะซื้อเมื่อราคาทองคำย่อลงมาบริเวณ 2,970 ดอลลาร์ มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,960 ดอลลาร์ ขณะที่ ARR Gold Trading บอกว่าเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวจากแรงขายทำกำไรและสั้นนะครับจึงมีโอกาสสูงที่ราคาจะลงมาปรับฐานทดสอบเส้นแนวโน้มในวันนี้นะครับแต่แนวโน้มหลักก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนักลงทุนพิจารณาทยอยสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวมาทดสอบแนวรับแถว 2,990 2,985 แล้วก็ 2,980 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาหลุด 2,980 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าที่แนวต้านบริเวณ 3,010 3,015 แล้วก็ 3,020 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 2,958 แล้วก็ 2,981 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,026 ดอลลาร์แล้วก็ 3,046 ดอลลาร์นะครับส่วนราคาทองคำไทยเนี่ยเช้านี้ก็ได้ทำจุดสูงสุดประวัติศาสตร์ใหม่หรือ all time high ใหม่อีกแล้วนะครับโดยเมื่อเช้านี้ราคาขายออกขึ้นมาแตะ 47,750 บาทนะครับโดยราคาแรกที่สมาคมประกาศราคาแรกของวันนี้แม้ว่าจะไม่ขยับนะครับแต่ว่าอีก1ชั่วโมงถัดมาก็จะประกาศปรับเพิ่มขึ้นมา2ครั้งแล้วครับครั้งละ50 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 11 นาฬิกาอยู่ที่ 47,750 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 47,650 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 48,550 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 46,798 บาท.92 สตางค์นะครับคำนวณจากเงินบาทที่ 33.56 บาทต่อดอลลาร์นะครับหน่วย XCD Go มองว่าราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นตามแนวโน้มของราคาทองคำโลกนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำไทยเข้าใกล้แนวต้านสำคัญที่ 47,900 ถึง 48,000 บาทแล้วนะครับหากไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ก็อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรขึ้นมานะครับกดดันให้ราคากลับลงมาทดสอบในกรอบแนวรับที่ 47,500 ถึง 47,400 บาทได้นะครับในด้านปัจจัยพื้นฐานราคาทองคำยังคงได้แรงหนุนจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับที่นักลงทุนคาดว่าจะมีการปรับลดในช่วงครึ่งปีหลังนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้แรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจยุโรปและก็จีนนะครับซึ่งยังคงเป็นปัจจัยหนุนการถือครองทองคำเพิ่มเติมด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูกันเลยครับปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงนี้จะมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 ราคาทองคำจะมีโอกาสไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่ทำ all time high อีกแล้วทั้งราคาของทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot ด้วยนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ